คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ข้อความจากคนที่อยากรู้จังว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างแล้วนะ มาดูกันค่ะ ขอบคุณมากนะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณนะที่รักฉันนะคะ เขา มองว่าคุณน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วเขารู้สึกยินดีมากเลยกับการที่ได้มีคุณนะคะในชีวิตนะคะ มีใครรักน้องแมวหรือเปล่า เขาแอบอิจฉาน้องแมวน้องหมาคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ ใครเป็นทาสแมวทาสหมาเนี่ยเหรอ Please come to feel my heartbeat มาใกล้ๆฉันนะคะ มาสัมผัสเสียงหัวใจที่ฉันเต้นกำลังเต้นเพราะเธอ คุณกับเขาบางคนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะหรืออาจจะว่าต้องแยกกันไปทำเรื่องราวของตัวเองอะค่ะเขาอยากรู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง everything is okay everything works well doing well for you อะไรก็ได้ คือเธอสบายดีไหมทุกอย่างเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่า ขอให้เธอแบบแค่รับรู้ว่าเธอสบายดีฉันก็มีความสุขนะคะNo one can replace you เขาบอกว่าที่นั่งในใจของฉันที่พิเศษตรงนั้นน่ะที่ติดป้าย reserve จองไว้อะมีเธอคนเดียวนะ ไม่ได้ให้ใครมานั่งที่ตรงนั้นเลย ไม่มีใครแทนที่เธอได้นะคะ ติดป้าย reserve <laughs> จองโต๊ะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาอาจจะแบบว่าโฟกัสนะในเรื่องของการงาน การเงินอาชีพ ก็แบบว่าขอเวลาให้ฉันสร้างความมั่นคงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อยากจะทำตัวเองชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แค่แบบเธอรักฉัน ฉันรักเธอ แต่เขาแบบว่ามันจะต้องมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึก secure และปลอดภัยด้วยอะค่ะ ในการที่มีความสัมพันธ์นะคะ อีกนัยหนึ่งก็คือเขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่ล้ำค่า คุณเป็นอะไรที่มาเติมเต็มความสุขให้กับเขานะคะI never delete our pictures and videos เขาบอกว่าเขาไม่เคยลบนะคะ รูปที่คุณกับเขานะคะ เคยถ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอหรือแม้กระทั่งไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกันแต่ว่าส่งให้กันเงี้ยนะคะ อยากเจอหน้าจังเลยนี่ไงเจอหน้า อยากเจอหน้า อยากจะประทับริมฝีปากจังเลยอ่ะ ฉันยังอยากได้เธอ ยังอยากได้เธอ ตรงป้าย ฉันยังปรารถนาในตัวเธอนะ นะคะ ภาษาบ้านๆก็อยากได้อะเนาะ อ่ะ I save your picture from your social media งาน <coughs> โอ้ติดคอนะคะ งานแอบเซฟรูปก็มาจะแอบเซฟรูปคุณ หรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ แต่อาจจะดูทางโซเชียลมีเดีย รูปไหนถูกใจขอเซฟหน่อยหรือเปล่า เออตอนเนี้ยบางคนอาจจะแบบห่างเหินกันมาแล้ว หรือบางคนก็แบบว่า อยากที่จะกลับเข้ามา แต่จะเข้ามาหาคุณยังไงดีนะเกาหัวแกรกๆอะค่ะ ไม่รู้จะหาวิธีในการเข้ามาหาคุณยังไง อีกนัยหนึ่งก็คือเขานะคะ อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ในอดีตที่อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับคุณนะคะ กรณีที่ไม่ได้เป็นคนที่ห่างเหินไป เขาบอกว่าที่รักไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้กลับไปตรงนั้นแล้วกลับไปหาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันก็อยากจะกลับมาหาแต่เธอนี่แหละ เออ เธอที่เป็นเหมือนแบบบ้านของหัวใจของฉันอย่างเงี้ย Oh my god I'm on the way back to you ฉันกำลังจะกลับมาหาเธอ turn back หันหลังกลับมา on the way back อย่างไรก็จะกลับ